สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ หลังจากที่อยู่ข้างบ้านมาหลายวัน ก็จะพามาชมบรรยากาศตามทุ่งนา นี่ค่ะ ทุ่งนาตอนนี้เขาก็เริ่มทำนาข้าวรอบที่สอง เป็นนาปังนะคะ ปีรอบนี้ก็จะเรียกว่าทำนาปัง ก็เริ่มปล่อยน้ำมาให้ชาวนา ค่ะ ก็ได้ทำการเกษตรมีปลูกพืชผักสวนครัวได้ ตอนนี้มีน้ำมานะคะ ก็เริ่มทำไร่ข้าวโพดกันบ้าง ทำสวน ทำนาข้าวเนี่ยค่ะ ข้าวโพดตอนนี้ก็เขียวมากๆเลยนะคะ ข้าวโพดไร่นี้ เป็นของลูกน้านะคะ เขาปลูกไว้ตรงข้างบ้านนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมต้นมะตูมใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะต้นมะตูม ต้นมะตูมต้นนี้ปีนี้ถ้าจะลูกเยอะค่ะ เพราะว่า เห็นมีดอกเต็มต้นเลยนะคะ ปีนี้ ตอนนี้ก็ออกยอดอ่อนเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะดอกของเขา ดอกมะตูมจะหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ใกล้ๆนะกลิ่นหอมเลยนะคะ ปีนี้คิดว่าน่าจะดกเพราะว่ามีดอกเยอะมากๆเลย ต้นมะตูมเนี่ยถ้าหากว่า คนที่อยู่ในเมืองนะคะ ตอนนี้จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ เพราะต้นมะตูมจะเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่มาก นะคะ ต้นของเขา แล้วก็มีหนามด้วยนะคะ มะตูม ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครปลูกแล้วนะคะ ทุกวันนี้ จะมีก็อยู่ตาม ชนบทหรือว่าตามเขา นะคะ จะมีต้นมะตูมจะขึ้น สมัยก่อนนี้จะมีเยอะมากๆเลยเนี่ยค่ะ ยอดของเขาก็จะหอม นำไปกินกับน้ำพริกหรือว่า ปลาส้ม ทอด อร่อยมากๆเลยนะคะ แต่คนรุ่นใหม่จะกินไม่เป็น เดี๋ยวเดินไปดูข้าวโพดใกล้ๆดีกว่านะคะ ท่านผู้ชมว่าฝัก ตอนนี้ใหญ่หรือยังนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในด้วยกันค่ะท่านผู้ชม ในกลางทุ่งนาก็จะมีหุ่นไล่กาไว้ไล่นกแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เพื่อที่ว่านกมาเห็นก็จะบินหนีไปนะคะ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มงอกเขียวขึ้นมาแล้วนะคะ แทงหน่อขึ้นมาแล้ว เห็นใบเขียวๆลำไรแล้วนะคะท่านผู้ชม กว่าจะเป็นข้าวให้เรากินนะคะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะสำหรับการทำนา วันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมช่องวัลย์สวนครัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ